เมื่อวานเนี่ยชาวบ้านเขาไปงานศพอยู่งานหนึ่งนะคะในพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตชื่อว่าคุณนุชรีจีโนอายุ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะเสียชีวิตจากอาการเส้นเลือดในสมองตีบความดันโลหิตสูงไม่สบายนะคะเสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลทีนี้ลองดูภาพเนี่ยงานศพเมื่อวานเนี่ยดูบรรยากาศยังไงมันก็ไม่เหมือนการตกแต่งดอกไม้ในงานศพเหมือนงานแต่งงานแล้วก็เป็นงานแต่งงานจริงๆค่ะคือคนที่จัดงานแต่งงานให้จัดงานศพให้ทางคุณนุชรีเนี่ยคือว่าที่เจ้าบ่าวคุณไพบูลย์เทียมสวรรค์อายุ สามสิบ ปีเล่าให้ฟังว่าตัวเองกับคุณนุชรีเนี่ยเป็นแฟนกันมาสามปีรักกันมากนะมีกำหนดตอนแรกเนี่ยจะแต่งงาน ยี่สิบสี่ เมษายนแต่จู่ๆแฟนก็ป่วยไม่สบายแล้วเสียชีวิต ยี่สิบสอง เมษายนค่ะสองวันก่อนแต่งงานตัวคุณไพบูลย์บอกเสียใจมากๆ ยี่สิบสี่ กำหนดแล้วว่าจะแต่งยังไงก็ต้องแต่งก็เลยไปทำพิธีแต่งงานกับวิญญาณตามกำหนดการแต่งงานเดิมนิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์เหมือนงานแต่งมีสินสอดทองมั่น สองหมื่น บาทนะคะเงินสดอีกจำนวนหนึ่ง แต่งงานเสร็จญาติเขาขอหย่าเลยให้หย่าเลยนะอย่าขาดจากกันทันทีญาติญาติทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยถือแล้วก็ขอร้องเอาไว้ทีนี้เรื่องของบรรยากาศการไปถ่ายพงถ่ายภาพเมื่อวานเนี่ยนักข่าวของช่องสามเราที่จังหวัดสระบุรีก็บอกว่าถ่ายภาพยากมากยากมากในที่นี้ไม่ใช่คนเยอะแล้วฝากเข้าไปถ่ายนะคะเขาบอกถ่ายภาพมาหลายภาพไม่ติดไม่ติดนะคะภาพสำหรับงานที่ตั้งใจเตรียมเอาไว้เป็นงานแต่งงานนะก็เลยมีเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่ามันเป็นเรื่องของวิญญาณวิญญาณอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่
ใช่ครับ